คิดฮอดคือเก่าได้เห็นแต่นี่ละถ้าบ่ได้ไปทักไปหาเกียแม่
เออแต่ว่าเราเห็นแตะรูปโตอยู่เอ้าคือหมอนี่แค่ว่าเบิ่งไปแม่นอีหลีว่ะตัวเฮ็ดหยังอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ที่ไต้หวันครับผม
โอ้เอาเงินมากู้นะ
เพราะว่ามีฝีมือเท่ากันได้เขาก็เอาละ
เอาอยู่พุ่นถึกอัน ได้เลขดีบ่ได้ มา
079ว่าซั่น
เอา079มันมาตรงกันแต่นอกบาทนี่นอ
โทรมาบอกเลขโดยตรงเด้อจ้ะนี่
อันหมายเลขเจ้าของเนี่ยหมายเลขทำงานแบบว่า เขามาขาลูกก็เลยจับเขามาแทงข้อเลือดเต็มตัวบัดเขาแทงขึ้นทั้งหลังเจ้าของหยังหมายเลขเลขกัน079ว่าซั่น
อืม
ฝันบ่
ฝันได้ในความฝันน่ะ
โอ
ในความผัน
้ อายุเท่าใดจ้ะ
53 54แล้ว54แล้วล่ะ
มันก็ยังว่าเซียวกันก็ยังมอง
เน็กไปเลยเน็กไปเลย53เน็กไปเลย
53 54นี่ล่ะบ่เกินนั้นเอา
เออ
อย่าลืมเด้อพ่อเฒ่าเด้อ53 53นี่ล่ะคัก นี่ล่ะโทรมาเว้าสู่กันฟัง
ก็เท่า
เสี่ยวพ่ออุทิศ
บ่ หมู่พวกกันตั้งแต่เป็นบ่าวพุลา
อยู่เมียงนอกยังรูปหล่อคือเก่าเนาะจ้ะ
คนรูปรอนะรอคือเก่าล่ะ
รอแต่ว่าบ่มีเงินเนี่ยติ
ผู้สาวคือสิหลายเนาะอยู่พุ่นเนาะ
เอามาฝากเจ้าคนในเด้อผู้สาวอยู่ทั้งผุน
ฮะ โอ้ตอนนี้ก็ยังบ่มีจักคนอยู่สิไปเอาไสมาฝาก
เอาบ่เสียดอก
มาหาตั๋วนะยังมาตั๋วกูเคยไปเมืองนอกนะ
เอาอีหลีอีหลีอันนี้มันงานก่อสร้างอันนี้มันงานก่อสร้างเพราะมันงานโรงงานถ้างานโรงงานนี่คือไว้
อยู่ละ อยู่ โอ้ไออยู่แถว
บ่อยากจักเม็ด ทำเบียร์นี่
มาเลี้ยงเบียร์แหน่พ่ออุทิศว่า
ทำเบียร์
เอาอันย่ำสู้ฟังกันนะอันเทาอันฝาก
ลูก ก็เลยเป็นเอามีดไปแทงข้อเขาตายเลือดเต็มตัวนึงบัดเขาอ่อนว่ามันตายแล้วมีดขึ้นมาแทงข้างหลังเจ้าของมันเอาข้างหลังเลยว่าเอามาแทงข้างหลังน้ำเบอร์079ได้นี่ว่าเลยวางสิ
อื ม
ว่ามันตายแล้วแทงจนมันเลือดเตรียมตัวนึงเนาะ
ฝันดีแท้
เลยว่างวดนี้สิเอาละคักๆแล้วว่าซั่นซื้อน้ำเบอร์เจ้าของเลยยักพันคูณพันว่าซั่น079ว่าซั่น
นี่ละอันคือใจคือกันเถอะวะ
2,000
สิได้มาอยู่บ้านเลยตัวนี้
ผู้ดีตัวจะได้แต่งเมียใหม่
ถ้ามันถือก็ได้อยู่บ้านแล้ว
สิได้แต่งเมียให้ใหม่เด้อสิได้กินดองตัวบาน <laughs> เอามันถืกเด้อให้มันได้คักๆจ้ะ
มันก็เคยถืออยู่เคยถือกัน867นี่ถือ มันก็ไม่ได้หลายดอกมันก็ได้7-8 หมื่นนี่ล่ะ
มันบ่ได้หลายว่าซั่น7-8 หมื่นบ่ได้หลายจังได๋คันว่า7-8
อืม
หมื่นบ่ได้หลายบ่แม่นดอก
ซื้อเพิ่น400นี่แหละ
อืม
มันเข้าเต็มเต็ม 867 867 100คูณ100ก็67อันอีก100คูณ100มันออกมา867ก็ได้แค่นั้นล่ะ
ปาด อันคือสิโชคดีแต่จ้ามื้อนี้โทรมาบอกกันคักๆเลยเนาะสิได้มาอยู่บ้านไวๆนี่ตัวนี่ออกตัวนี้บ้านนี้
สายด่วน
สายด่วนเลยเด้อจ้านี่
เมืองนอก
พอที่จัดนำหมู่เลยเด้อ
พอดีล่ะเฮาสิจัด
สายด่วนมาแต่เมืองนอกเลยนี่เอาจักพันคือกัน
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งดู
เพราะว่าเพิ่นฝันเนาะเพิ่นฝันเลือดออกเลือด ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะงวดวันที่16พฤษภาคม256เนาะจ้ะ ฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้จ้ะ ฝันแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นเคยมีโศก079เด้อจ้ะ ตัวเดียวที่เด็ดเลย ตัดให้มากกะ09 97อายุเพิ่นนี่54เด้อจ้ะ53ย่าง54ฝันว่าเลือดตกยางออกเพิ่นว่า เขามาแทงข้างหลัง แทงข้อเขามาแทงข้อลูกแล้วเพิ่นไปสู่เขาแม่นบ่พระอุทิศ
เลือดเต็ม
เลือดเต็มมือเต็มหยังเขาก็เลยแทงเพิ่นจ้ะแทงข้างหลังเพิ่นอีก จังได๋ล่ะว่าเห็นรูปพระอุทิศแล้วว่าโทรมาด่วนเลยจ้ะ
เอามาบอกเลยบอก
สายด่วนมาเลยว่าอันฝันแบบนี้เด้อซื้อน้ำแน่เพิ่นสิซื้ออย่าง ตัวละเป็นพันพุ่นล่ะเพิ่นว่ามันบ่พระอุทิศ อยากมาอยู่บ้านแล้วเพิ่นว่าเอามันถือเข่งๆเพิ่นเคยถือเลข3ตัวเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมั่นใจอีกแล้วงวดนี้ ก็บ่ติดต่อกัน6-7ปีแล้ว
ฝันดีก็เลยโทรมา
ฝันดีก็เลยโทรมาด่วนมาเว้าสู่ฟังอยากให้ได้นำกันเพิ่นว่าจ้ะ079นี่ล่ะบัตรเพิ่นเขามาแทงข้างหลังเพิ่นเพิ่นว่า แต่ว่าอายุเพิ่นนี่ก็54เด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะชอบก็ตามลองเบิ่งเพราะว่าพระอุทิศก็ซื้อไว้ละเด้0906เล่านี่ นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งเป็นแนวทางนำกันนี่ล่ะมีหยังก็แบ่งปันกันจ้ะเว้าสู่กันฟัง อยากให้ได้นำกันหมู่สุคนเนาะค่ะพี่น้อง FC คุณพ่อคุณแม่ต่างๆลูกๆที่เพิ่นติดตามช่องเฮานี่ล่ะจ้ะให้โชคให้หมาน FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ถือเลขนำ
แม่พิมพ์แม่พิมพ์กำลังถาม
เด้อผู้อันอยู่แดนไกลจ้ะให้ได้โชคนำแน่งวนสิได้มาอยู่บ้านเฮา
ผู้ใดเขามาเบิ่งให้ถึงทุกคน
สาธุจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสิให้แบ่งปันโชคลาภเนาะค่ะเนาะ ให้ออกโตนี่ตรงๆจะได้กลับมาอยู่บ้านเฮามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันคือเก่าจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ